ก่อนที่เราจะไปดูเกมหาเงินกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับบัตรทรูฟรีในกิจกรรม ทายเลขสามตัวท้ายสุดของบัตร True Money ก็จะประกาศผลวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับวิธีการร่วมสนุกนะครับ กดมาที่เพจ Moto FOGAS ตามหาโพสต์นี้แล้วก็กดใต้ล่างเม้นทายเลขสามตัวหลักท้ายสุดได้เลยทุก ก็ขอกราบสวัสดีด้วยกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะทุกคนคลิปวิดีโอนี้เราก็อยู่ในเกม Cute Match นะทุกคนถ้าใครอยากลองเล่นดูลองเล่นได้นะทุกคนตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนดาวน์โหลดเข้ามาสามารถถอนได้เลยนะมาดูกันนะทุกคนว่าจะได้จริงหรือเปล่านะทุกคนทำการกดคลิกตามเขาได้เลยนะกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับนี่จะเจอแบบนี้นะทุกคนเราสามารถถอนได้ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนะทุกคนตัวนี้นะครับก็เหมือนหลายๆคลิปที่ผมเคยทำไปเลยนะทุกคนท่านเพื่อนดาวน์โหลดมาสามารถกดรับได้เลยแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะทุกคนตัวนี้นะครับ เกมนี้เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนะครับเขาอาจจะจ่ายเราก็ได้นะครับหรือไม่จ่ายเราก็ได้ตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนะตัวนี้นะครับสำหรับคนที่เล่น iOS อยู่นะครับตรงนี้ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ เกม King Match ตัวนี้นะครับไม่สามารถทำการดาวน์โหลดได้นะครับสำหรับ iOS นะครับเล่นได้เฉพาะ Android นะครับมามาดูกันนะทุกคนว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับทำการกดคลิกรับรางวัลไปหนึ่งครั้งนะทุกคนนี่จะเจอแบบนี้นะให้เรานะทุกคนทำการใส่เบอร์ wallet ของเรานะครับตัวนี้จะไม่สามารถแก้ไขได้นะตัวนี้นะครับจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับก็ให้เพื่อนทำการกรอกเบอร์เข้าไปได้เลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนหลังจากที่เราทำการกรอกเรียบร้อยแล้วนะทุกคนอย่าลืมเช็คดูนะทุกคนว่าเพื่อนทำการใส่ถูกหรือเปล่าแล้วก็ ตัวนี้จะไม่สามารถแก้ไขได้นะทุกคนโอเคทำการกดโอเคไปนะครับทำการกดถอนหนึ่งครั้งนะตัวนี้นะครับ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะต้องขออภัยกับเสียงแปลกๆด้วยนะทุกคนพอดีว่าผมไอนะทุกคนตัวนี้นะโอเคนะครับหลังจากนั้นนะทุกคนเราก็ทำการกดที่บันทึกนะมันจะมีอยู่ด้าน ขวาล่างสุดนะครับจะมีให้เราทำการกดดูอยู่นะทุกคนตัวนี้นะครับเราก็ถอนออกมาแล้วนะทุกคน หนึ่งบาทห้า ห้าสตางค์เลยทุกคนน่าจะประมาณห้าสตางค์นี่แหละทุกคนตัวนี้นะครับก็รอประมาณหนึ่งวันเงินก็จะเข้า truemoney wallet ของเรานะครับจะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนการถอนขั้นต่ำสำหรับคนที่มีเพชรมานะ ตรงนี้นะครับก็ จะถอนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทเหมือนกันนะครับตรงนี้มาดูอัตราการแลกดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหาเพชรลองดูแล้วกันนะครับกดคลิกออกหนึ่งที่นะครับนี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการเล่นของเกมเขานะทุกคนนี่เห็นไหมทำการกดรับได้ง่ายๆเลยตรงนี้ก็จะเป็นการหมุนนะครับนี่กดคลิกหมุนไป โอเคนะทุกคนเราก็จะได้เพชร สองจุดหนึ่ง เพชรนะครับมาดูนะทุกคนตัวนี้เฮ้ย ทำไมมันมีอันนี้ด้วยอ่ะทุกคนคล้ายๆเป็นคริสตัลเหมือนเกมอื่นๆที่ผมเคยทำมาเลยนะทุกคนกดคลิกถัดไปนะครับนี่เดี๋ยวมาเช็คดูก่อนนะครับนี่นี่นี่กดเช็คดูนะครับเฮ้ยโอ้โหทุกคน ดูสิทุกคน สามแสน เคนะทุกคนเท่ากับเก้าร้อยยี่สิบสองบาทเฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบสองดิเก้าร้อยสองบาทนะครับตรงนี้นะไม่รู้ว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็ทับค้างไว้หลายคลิปแล้วแหละตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะถอนได้หรือเปล่าผมกลัวเพื่อนๆเล่นไปเสียเวลาสำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาถอนเงินออกสามารถลบทิ้งได้เลยนะทุกคนตัวนี้นะก็จะถอนอยู่ที่ หกเค นะทุกคน หกเค นะครับน่าจะประมาณ หกพัน นี่แหละทุกคนตัวนี้นะครับไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันถ้าใครเคยสะสมแล้วก็ เคยถอนออกมาจากแอปอื่นๆก็บอกหน่อยแล้วกันนะตัวนี้นะครับมาดูนะอัตราการแลกเพชรดีกว่านะครับในการแลกถอนเข้า truemoney wallet นะครับนี่ สองเพชรนะครับหรือหนึ่งเพชรนะฮะทุกคนจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับตรงนี้นะจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับอัตราการแลกบัตรของขวัญก็จะมีเหมือนกันนะทุกคนผมไม่เคยแลกมาก่อนแหละทุกคนตัวนี้ก็พูดตรงๆไปเลยแล้วกันส่วนสินค้าตรงนี้นะครับก็มี สูงสุดถึง iPhone เหรอไม่ใช่ iPhone ดิเป็นมีสิบเอ็ด Lite นะทุกคนตัวนี้นะครับ มามาดูกดคลิกออกหนึ่งที่นะครับ กดคลิกหนึ่งที่เห็นไหมตัวนี้นะครับเราก็สามารถกดรับได้แล้วอ่ะทุกคนนี่เห็นไหมเราก็จะผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็เราจะสะสมเพชรแล้วก็ออกมาถอนกันนะครับจะประมาณนี้นะนี่ตัวนี้นะครับถ้าใครจะหมุนก็ต้องทำการดูวิดีโอนะตัวนี้นะครับโอเคนี่ได้แล้วเห็นไหมทุกคน เฮ้ยทำไมได้อัญมณีง่ายจังอ่ะทุกคนตัวนี้มามาเช็คดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตัวนี้นะครับถ้าใครอยากลองเล่นดูก็ลองเล่นได้นะครับ ถอนสูงสุดนะตัวนี้ทำภารกิจ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวกดเช็คดูดีกว่านะทุกคนกดเช็คดูนะตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมเงินเพิ่มขึ้นแล้วทุกคนเฮ้ยทำไมมันเพิ่มขึ้นง่ายจังอ่ะทุกคน ตัวนี้นะครับ อ่ะกดคลิกเล่นไปเลยทุกคนโอ้โหกดคลิกง่ายนะ อ่ะ โอเคนะทุกคนนี่ขึ้นแบบนี้แล้วถ้าใครอยากกดหมุนก็ต้องทำการดูวิดีโอนะ ก็จะได้รับอัญมณีเพิ่มอีกแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็คดูอ่ะทุกคนตัวนี้น่าจะเป็นเงินออมอ่าทุกคนเป็นกระปุกออมสินนะนี่นี่มากดดูเฮ้ยเพิ่มอีกแล้วอ่ะทุกคนเป็น หนึ่งพันสองร้อย เค นะทุกคนจะประมาณนี้แล้วกันนะตัวนี้นะครับการเล่นก็จะประมาณนี้ถ้าใครอยากลองเล่นดูนะครับผมไม่รู้ว่าชวนเพื่อนได้หรือเปล่านะไม่มีเมนูชวนเพื่อนเลยอ่ะทุกคน โอ้โห อะไรมันจะง่ายขนาดนี้นะครับ อ่ะกดคลิกออกกดต่อไปนะครับ สำหรับคนที่ อยากหาเพชรนะทุกคนเพื่อใช้ในการถอนตรงนี้อ่ะทุกคนตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเราจะต้องทำการดูวิดีโออีกหรือเปล่านะทุกคนเหมือนเกมอื่นๆที่ผมเคยทำมาหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูกันนะครับถ้าเรากดที่วิดีโออ่ะตรงเพชรนะทุกคนตัวนี้นะครับเพชรตรงกลางอ่ะทุกคนตัวนี้นะครับ ที่ใส่หมวก ซานต้าอยู่นะครับทำการกดคลิกหนึ่งทีไม่รู้ว่าจะทำการดูวิดีโอหรือเปล่านะหรือทำการกดรับเพชรได้ทันทีเลยนะนี่กดคลิกหนึ่งทีเฮ้ย โอ้โหทำการดูวิดีโอเดี๋ยวเราก็ทำการกดข้ามแล้วกันนะ โอ้โหทุกคนหลังจากเรา ทำการดูวิดีโอนะทุกคนนี่ ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะถ้าเราทำการดูวิดีโอไปตรงนี้นะนี่ได้ หนึ่งจุดเก้าสาม เพชรแล้วก็เหรียญอีก หนึ่งจุดเก้าสาม เหรียญเช่นกันนะทุกคนตัวนี้ไม่เยอะนะทุกคนไม่เยอะนะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะทุกคนตัวนี้นะครับผมก็ทำการสอนเล่นคร่าวๆนะไม่รู้ว่าจะชวนเพื่อนได้หรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ถ้าใครอยากไปลองชวนเพื่อนดูนะทุกคนตัวนี้ก็สามารถ ลองค้นหาดูได้นะทุกคนจะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครมองว่าเกมนี้ไม่คุ้มนะทุกคน ผมคิดว่านะทุกคนถ้าเพื่อนดาวน์โหลดมา กดถอนเงินหนึ่งบาทออกนะทุกคนตัวที่เป็น นี่นี่นี่ตัวนี้อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะนี่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทตรงนี้ออกไปแล้วก็สามารถลบทิ้งได้เลยนะผมคิดว่านั่นมันน่าจะคุ้มกว่านะทุกคนมันน่าจะคุ้มกว่านะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะทุกคนว่าเกมไหนเหมาะกับเพื่อนๆเกมไหนมันคุ้มนะตัวนี้นะครับผมก็จะไม่ตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคนะทุกคนท่านเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ